โบ ชญาดา ทุ่มสร้างธุรกิจให้น้องอชิแค่เริ่มฉายแววปังแล้ว หล่อจนสาวๆต่อแถวสมัครเป็นลูกสะใภ้กันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับน้องอชิ อชิรวัตร มัสยวาณิช ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณแม่โบ ชญาดากับคุณพ่อฟลุค เกริกพล ซึ่งปัจจุบันนั้นน้องอชิเข้าสู่วัย สิบแปด ปีแล้ว จะเห็นว่าความเคลื่อนไหวของน้องอชิผ่านทางอินสตาแกรมของคุณพ่อและคุณแม่อยู่บ่อยครั้ง และล่าสุดทราบว่าคุณแม่โบนั้นได้ลงทุนลงแรงสร้างธุรกิจให้กับน้องอชิ โดยโพสต์ภาพครอบครัวพร้อมบอกว่า กราบสวัสดีคุณป้าหญิงใหญ่มาเยี่ยมหลานอชิถึงที่บ้านเลย เอาขนมมาฝากและยังจับมือสนับสนุนเป็นสปอนเซอร์ทีม E-sport ของหลานอชิ ช่วงนี้แม่ยุ่งและสนุกกับการลงทุนให้ลูกเรียนรู้การทำธุรกิจ หาเงินเพื่อมีประสบการณ์ชีวิตตั้งแต่วัยเรียน ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เรานะคะ แค่เริ่มก็ดูไปได้สวยมากๆเลยล่ะค่ะ ท่ามกลางแฟนคลับตั้งหน้าตั้งตารออุดหนุนกันใหญ่เลยทีเดียว และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ